สวัสดีค่ะ เพจขอเป็นคนรวยรุ่นแรกของตระกูลนะคะ ยินดีต้อนรับพี่บีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่บีเป็น messenger นะคะ แล้วก็มาร่วมงานกับเราเนาะได้สักระยะหนึ่ง ก็สามารถปรับเงินเดือนขึ้นมา
ใช่ หนึ่งหมื่น บาท
โอ้ สุดยอด อยากจะฝากอะไรกับคนที่แม่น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 อยู่บนถนนบ้างคะ
อ่า ก็อยากฝากหน่อยนะครับว่า อุบัติเหตุเราเนี่ย เราไม่สามารถจะเลือกได้ แต่เราอยากถามตัวเองว่า ถ้าวันไหนที่เราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยครับ เราจะทำยังไง ถึงจะมีเงินมาซัปพอร์ตเราได้ ผมคิดว่างานเนี้ยเป็นงานแรกที่ทำให้ผมคิดแตกและต่างจากที่อื่นว่า มันสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้ครับ
เนาะอายุเพิ่มมากขึ้น แรงลดลง
ใช่ครับ
สุขภาพ แย่ลง
ใช่ครับ
ถ้าเราได้สารสกัดดีๆ มาทำตลาดนอกจากทำตลาดขายด้วย แล้วยังได้กินได้บริโภค มันได้หมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
เงินเวลาสุขภาพ สนใจเข้ามาคุยกับพวกเรานะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ